มื้อนี้ไปเก็บดอกแคมาพี่น้อง แต่ว่าเก็บบ่หลายเด้จ้ะ เก็บมาลวกกินกับลาบปลา อ่า เก็บมาแค่กินเบิดพี่น้อง เพราะว่าอยู่ข้างหนองใหญ่ที่เราไป ไปย่างอ้อมหนองออกกำลังกายนี่ สิมีแคป่าแคอ่าวอยู่ข้างริมหนองน้ำเยอะเลยพี่น้อง ไป ไปคราวเดียวจ้ะ ไปคราวเดียวไปเก็บคราวเดียวนี่ ได้มาหล่นใหม่ๆพร้อมเด้พี่น้อง เพราะว่าถ้าเป็นยามมื้อเช้านี่คนสิไปออกกำลังกายแล้วบัดนี้เขาเจ้าก็สิเก็บมาพร้อม แล้วก็ไทบ้านเราก็พากันไปเก็บมาลวกกินกับป่น ก็แล้วแต่ผู้กินเนาะ ลาบงัวเพิ่นก็กิน ผู้ลางคนเพิ่นก็เอามาแกงจ้ะ พี่น้องเคยกินบ่แกงส้ม เพิ่นว่าแกงส้มหรือแกงอะไรเนาะ แกงส้มเนาะ แกงส้มดอกแคแม่พี่น้อง เพิ่นลวกซะก่อน เพิ่นเอาไปลวกน้ำซะก่อนแล้วก็ปั้นน้ำ แล้วก็เฮ็ดน้ำแกงส้ม เฮ็ด เฮ็ดน้ำแกงส้มพี่น้องจ๋า มันก็สิออกรสชาติจั่งใดล่ะ ก็สิมีขมอำลำส้มอำลำเนาะ ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดกินก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องจ๋า มื้อนี้สิลาบปลาเลยว่าไปหาดอกแคมา เพิ่นหล่นใหม่ๆงามๆพี่น้องจ๋านี่ สวยสวย ถ้ารอบเช้าเขาเจ้าสิไปเก็บแล้ว เขาเจ้าสิไปเก็บแล้วรอบเช้า บัดนี้รอบสวยเราไป มันหล่นใหม่พี่น้องจ๋า มันสิหล่นใหม่ เราก็ได้งามๆคือกัน รอบเช้าเขาเจ้าก็เก็บ ลวกกินกับป่นปลาดุกพี่น้องมื้อนี้ ลาบปลาดุกเนาะ ปลาดุกเราย่างไว้เหลือมื้อวาน ปลาดุกใหญ่ กะมื้อนี้ก็ได้เมนูนี่ล่ะพี่น้องจ๋า พากันได้หยังกินง่ายน้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้จ้า